อีกเรื่องค่ะคุณผู้ชมที่ยังหาข้อตกลงไม่ได้ก็คือระหว่างเครือข่ายผู้ป่วยและผู้ให้บริการรักษาพยาบาลเรื่องร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้เสียหายจากการรับบริการสาธารณสุขเรื่องนี้ก็ยังต้องถกเถียงกันต่อไปนะคะแต่สำหรับเครือญาติของผู้ที่เสียหายทางการแพทย์ขณะที่กำลังรอคำตอบตอนนี้ต้องอาศัยกระบวนการฟ้องร้องทางกฎหมายไปก่อนค่ะติดตามจากคุณวรลักษณ์อิสรางกูลณอยุธยาค่ะ
นางธัญพัฒน์ตวงศิลกุลบดีตัดสินใจยื่นฟ้องโรงพยาบาล2แห่งและแพทย์3คนต่อศาลพระโขนงในวันนี้ซึ่งเป็นวันสุดท้ายก่อนคดีหมดอายุความหลังนายพีรวีบุตรชายวัย 28 ปีเสียชีวิตจากโรคไข้หวัดใหญ่ 2009 ซึ่งเธอและครอบครัวเชื่อว่าสาเหตุการเสียชีวิตมาจากความประมาทของแพทย์
พอถึงมือคุณหมอคนที่สอง เอาเครื่องฟังปอด คุณหมอบอกน้ำท่วมปอดเลย เราตกใจแล้วหน้าเสีย คุณหมอบอกเอาไปเอ็กซเรย์ปอดเนี่ยฝ้าขาวเต็มไปหมด คือเชื้อมันลามเต็มปอด ในขณะนั้นเนี่ยเราได้ยินคำพูดที่เราไม่คิดว่าจะได้ยิน คุณหมอเนี่ยเดินออกไปห่างจากเราประมาณ50 เมตรแล้วอุทานว่าอาจารย์ปล่อยคนไข้กลับบ้านไปได้ยังไง
1 ปีเต็มที่ผ่านมาครอบครัวของพีรวีพยายามใช้วิธีพูดคุยเจรจากับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อขอรับการเยียวยาเพราะเงินเกือบ 3,500,000 บาทที่เสียไปกับการรักษาพีรวีทำให้ครอบครัวไม่ต้องการเสียค่าใช้จ่ายอีกจำนวนมากไปกับกระบวนการฟ้องร้องพวกเขาเชื่อว่าหากมีพรบคุ้มครองผู้เสียหายจากการบริการสาธารณสุขจะทำให้เขาและผู้เสียหายรายอื่นๆได้รับการชดเชยในเวลาอันรวดเร็วโดยไม่ต้องเข้าสู่กระบวนการศาล
มันก็จะมีคนกลางเข้ามาไกล่เกลี่ยแล้วก็จะมีเงินชดเชยอย่างน้อยสุดเรากับหมอเรากับโรงพยาบาลไม่ต้องกระทบกระทั่งกัน
จริงๆแล้วคุณแม่น้องพีรวีไม่อยากฟ้อง สังเกตได้ว่าเรามาฟ้องในวินาทีสุดท้ายเลยวันพรุ่งนี้จะหมดอายุความ คือเราเองเนี่ยเรากลัวการมาศาลเพราะว่า เวลามาศาลต้องมาเผชิญหน้ากับคู่กรณีเราต้องไปหาทนายเองต้องเสียเงินอีกไปจ้างทนายเราต้องทุกข์ทรมานอีกหลายปีในการที่จะสู้คดี3ศาลต้นอุทธรณ์ฎีกาแต่การมีพรบคุ้มครองผู้เสียหายเนี่ยการพิจารณาจะ แล้วเสร็จไม่ถึงปีค่ะก็แล้วเสร็จแล้ว แล้วก็เราไม่ต้องมีบุคคลที่3เข้ามาเกี่ยวข้องไม่ต้องมีการเผชิญหน้ากันหมอก็สบายใจคนไข้ก็สบายใจ
ตรงข้ามกับความเห็นของนายกแพทยสภาที่มองว่าไทยไม่เหมาะจะใช้พรบคุ้มครองฉบับนี้เพราะนิวซีแลนด์สวีเดนซึ่งใช้พรบฉบับนี้ล้วนเป็นประเทศที่มีประชากรน้อยเป็นรัฐสวัสดิการที่ประชากรเสียภาษีในอัตราสูงต่างจากไทยซึ่งหากนำมาใช้รัฐอาจต้องเสียค่าใช้จ่ายมหาศาลขณะเดียวกันประเทศเหล่านี้ก็ไม่ได้มีสถิติของผู้เสียหายที่ฟ้องร้องบุคลากรทางการแพทย์ลดลงหลังใช้พรบฉบับนี้ นอกจากนั้นยังเห็นว่าไทยมีกฎหมายช่วยเหลือผู้เสียหายอยู่แล้วเช่นพรบคุ้มครองผู้บริโภคพรบสุขภาพแห่งชาติจึงไม่ควรเพิ่มพรบฉบับนี้ที่อาจเป็นการเปิดช่องให้เกิดกระบวนการนอกกฎหมายได้
ถามว่าต่างกับศาลนะ ง่ายกับศาลนี่เพราะไม่ต้องทำอะไรเลยได้เงินเลยแล้วได้เงินเท่ากันด้วย ท่านไปอ้างมันเลี่ยงคำคือไม่ไปฟ้องศาลแต่ฟ้องอันนี้มันก็เหมือนกันนะมันเงินเท่ากันนะใช่ไหมไม่ต่างกันเลยแม้แต่นิดเดียวเพียงแต่ว่าเปลี่ยนชื่อจะไปผมต้องบอกว่าไม่ฟ้องศาลธรรมดาฟ้องศาลเตี้ยแทนเพราะศาลนี่ง่ายกว่าได้เงินง่ายกว่า แล้วคนพิจารณาที่เป็นที่ปัญหากัน ในต่างประเทศเมื่อสวีเดนนิวซีแลนด์ก็ตามเนี่ยคนพิจารณาว่าจะให้หรือไม่ให้เนี่ยว่าอันนี้หลีกเลี่ยงได้ไหมนะเขาใช้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญเป็นคนดู ใช้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญเลยเป็นคนตัดสินเลย ที่มีอยู่คนเดียวเนี่ยเขาใช้นี่เป็นหลักพ่อหมอจะเป็นคนที่รู้ว่าอันนี้ป้องกันได้ไม่ได้แต่ของเรานี่ไม่ใช่ เอาผู้ทรงคุณวุฒิทางด้านการแพทย์ที่ไม่เคยดูคนไข้มา20 ปีแล้วไม่รู้เรื่องเลย
เครือข่ายผู้เสียหายทางการแพทย์ใช้เวลาร่างพรบคุ้มครองผู้เสียหายจากการบริการสาธารณสุขมานานถึง3 ปีเพื่อให้ผู้เสียหายในฐานะผู้บริโภคได้รับการคุ้มครองขณะที่แพทย์บางส่วนออกมาต่อต้านพรบฉบับนี้เพราะเห็นว่ามีหลายประเด็นไม่เป็นธรรมกับผู้ให้บริการโดยเฉพาะกรณีหากมีการเซ็นประนีประนอมยอมความได้รับค่าชดเชยไปแล้วผู้เสียหายก็สามารถฟ้องร้องตามกฎหมายให้แพทย์มีโทษทางคดีอาญาและเรียกค่าชดเชยได้อีกวรลักษณ์อิสรางกูล ณ อยุธยา ทีวีไทย รายงาน